เลย ฮะ
ก็ขอโทษสิ
ยังไม่ขอโทษแม่อีก เร็วๆ
<laughs>
มาเร็วๆยกมือขึ้น เร็ว นี่ทำแบบนี้ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ มาขอโทษแม่ก่อน โทษกัน ไม่ใช่หอม หืม หืม มาขอโทษแม่ก่อน เอามือมา มือเอามือมา ไม่ได้ไม่ได้ เอามือมาเอาโดนตีนะเอาเอาตีนะเอาดื้อดื้อไม่ฟังแม่ตีนะเอา ไม่ต้องวิ่งหนีเลย หืมหืม หืมหืมตี ตี อืม อืม ดื้อ
ตีใครอ่ะแม่
ตีเลยดื้อ หืมหืมหืมถ้วยมันจะแตกรู้ไหมหืมถ้วยมันจะแตก หืมหืม หืม หืมเนี่ย เนี่ย ต้องมามองเลย มันดื้อ